สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูคุณวุฒิการศึกษาที่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งของนายช่างไฟฟ้าปฏิบัติงาน 1. ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือเทียบได้ในระดับเดียวกัน 2. ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคหรือเทียบได้ในระดับเดียวกัน 3. ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือเทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้ ในสาขาวิชาหรือทางเทคนิควิศวกรรมไฟฟ้าเทคนิควิศวกรรมอิเล็กทรอนิกสเทคนิคเครื่องเย็นและปรับอากาศไฟฟ้ากำลังอิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยีโทรคมนาคมเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ช่างไฟฟ้าช่างเครื่องเย็นและปรับอากาศเงินเดือนที่จะได้รับ9440บาท1880บาท1าท1 5 1 0บบาทตามลำดับ สำหรับเพื่อนคนไหนอยากรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องใช้คุณวุฒิอะไรบ้างที่ใช้สมัครสอบพร้อมเนื้อหาที่ออกสอบปีล่าสุดทางเราจะมีอ e ีบุ๊กฟรีที่ได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้ให้แล้วพร้อมยังมีหนังสือแนะนำของแต่ละตำแหน่งให้เพื่อนๆได้ไปซื้อมาอ่านกันอีกด้วยสามารถขอได้ที่ Facebook Page b o n Exam โดยทำการกดติดตามทั้ง Facebook Page ช่อง YouTube และ TikTok เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วแคปเจอร์หน้าจอส่งมาที่ Facebook Page เพื่อขอรับอ e ีบุ๊กได้เลยนะคะ